สวัสดีทุกคนครับ และแล้วรายการเล่าฟุ้งเป็นคุ้งแควของพวกเราก็มาถึง EP ที่ 10 จนได้แล้วนะฮะ เข้าเลข 2 หลักแล้ว เย้ แล้ว EP 10 นี้ เราก็จะมาว่ากันต่อกับซีรีส์ภัยพิบัติจากมหาธาตุทั้ง 4 กันต่อนะฮะ EP ที่แล้วเราเล่ากันถึงดิน มาถึง EP นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของน้ำกันครับ และภัยพิบัติอันใหญ่หลวงจากน้ำที่สามารถฆ่าชีวิตคนได้นับร้อยนับพันในคราเดียวนั่นก็คือสึนามินั่นเอง เจ้าสึนามิเนี่ยมันคือภัยพิบัติทางทะเลที่มาในลักษณะของคลื่นยักษ์ที่จะเข้าปะทะและพัดพาทุกสิ่งกลับลงสู่ทะเล และที่มาของชื่อสึนามิก็มาจากภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าคลื่นท่าเรือ แน่นอนว่าใครก็สามารถเดาได้ว่าสึนามิเป็นคำมาจากภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทั้งยังมีภูมิประเทศเป็นเกาะกลางมหาสมุทรอีกทำให้มีโอกาสเกิดสึนามิได้บ่อยแล้วเมื่อมันมาทางทะเล มันก็จะเข้าหาฝั่งแล้วชายฝั่งตั้งแต่ก่อนนู้นมีอะไร มีท่าเรือฮะ เกิดทุกทีก็จะซัดเข้าท่าเรือทีนึง ก็เลยกลายเป็นที่มาให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเรียกกันว่าคลื่นท่าเรือนั่นเองฮะ แต่ส่วนตัวผมแล้วนะคิดว่าเวลามันเกิดอ่ะ คนมักจะเห็นมันมีทิศทางมาจากทางท่าเรือ อารมณ์ประมาณว่า พอคลื่นยักษ์ซัดทีนึงก็จะมีคนถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น คนก็คงจะตอบว่าคลื่นยักษ์อะเด้เห็นไหมอะไรเล่า พอคนมาถามต่อว่าเอาแล้วมันมาจากทางไหนล่ะ คนตอบก็น่าจะตอบว่ามาจากทางท่าเรือสิเพราะน่าจะเป็นแลนด์มาร์คของชายฝั่งแต่ละแห่งในสมัยนั้นนะฮะ แต่พอเกิดอีกครั้งหนึ่งก็จะมีคนมาถาม แล้วคนตอบก็คงจะไม่มีเวลาตอบ บวกกับรูปคำถามเมื่อครั้งตัวเองเป็นคนถาม เลยตอบรวมคำถามไปว่าคลื่นมาจากท่าเรือ พอเกิดขึ้นครั้งต่อๆไป คนก็เรียกกันเหลือแค่คลื่นท่าเรือหรือก็คือสึนามินั่นเอง น่าจะอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> นะฟุ้งเฟ้อกันพอสมควรแล้วก็กลับเข้าเรื่องต่อสึนามิโดยมากแล้วอ่ะเป็นภัยพิบัติที่เกิดต่อจากแผ่นดินไหว แต่จริงๆแล้วมันสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยสาเหตุที่หลากหลายกว่าแผ่นดินไหวมากนะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบทางกายภาพกับมวลน้ำทะเล ให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างกระทันหันในปริมาณมาก ไม่ว่าจะเป็นการสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว หรือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก หรือแรงกระแทกจากอุกกาบาตเป็นต้นฮะ ส่วนลักษณะของคลื่นนั้นมีความแตกต่างจากคลื่นทะเลทั่วไปมาก โดยคลื่นสึนามินั้นอ่ะสามารถเดินทางได้ไกลมาก แบบที่ไม่ได้สูญเสียพลังงานอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว มันสามารถวิ่งเป็นเจ้าหนูลมกรดเวอร์ชั่นอึดทนนานได้ไกลเป็นพันๆกิโลเมตร ขึ้นอยู่กับแรงที่ถีบส่งมันขึ้นมา นอกจากนั้นแล้วยังเร็วได้ตั้งแต่ 500 ไปจนถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกด้วยครับ เร็วมาก อย่าเพิ่งตกใจกันไป เพราะเมื่อไหร่ที่มันเข้าใกล้ชายฝั่งมากขึ้น ความเร็วของมันจะลดลงตามระดับความลึกที่ลดลงเช่นกันครับ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะ เพราะถึงความเร็วจะลดลงแล้ว แต่มันกลับไปเพิ่มความสูงแทน แล้วจังหวะนี้ก็คือทุกคนจะได้เห็นค้อนลงไทยของเทพเจ้าสายฟ้า ที่กำลังเงื้อมือขึ้นสุดแขน พร้อมที่จะฟาดทุบลงมาใส่ทุกผู้ทุกนามที่อยู่ภายในพื้นที่สกิล ถ้าใครหลบไม่ทันก็แน่นอนว่ามันจะต้องมีเหตุให้เป็นอันต้องเลือดลดหดหายกันไปเลยทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้ามาคิดหนีจังหวะนี้แล้วก็ดูจะสายไปซะแล้วล่ะฮะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าท่านโพไซดอนจะไปแอบหยิบค้อนเทพเจ้าสายฟ้ามาเงื้อขึ้นเมื่อไหร่ เรารู้ได้ก่อนแน่นอนฮะเพราะในปัจจุบันนี้ทั่วโลกได้ตระหนักถึงอันตรายจากภัยพิบัตินี้และได้เคยมีประสบการณ์มาบ้างแล้วก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์เตือนภัยแผ่นดินไหวและสึนามิกันหมดแล้วตราบใดที่พวกมันยังทำงานกันได้อยู่เราก็จะได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้าได้ทันทีแต่ถ้าหากอุปกรณ์พวกนี้เกิดเสียหายขึ้นมาหรือมีเหตุให้พลาดการแจ้งเตือนไม่ว่าทางใดก็ตามเราจะมีโอกาสหนีรอดไหมคำตอบคือมีครับโดยสังเกตได้จากปัจจัยต่างๆดังนี้ วิธีแรกคือรู้ว่ามีการเกิดแผ่นดินไหวที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ใต้พื้นทะเลข้อนี้ต้องอัปเดตข่าวสารกันตลอดเวลานะครับซึ่งสึนามิจะเกิดที่ไหนใช้ระยะเวลาหลังจากเกิดแผ่นดินไหวนานเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวและความรุนแรงของการสั่นไหวครับ วิธีที่ 2 ระดับน้ำในทะเลบริเวณที่เราอยู่มีการลดลงอย่างรวดเร็วแบบเห็นได้ชัดข้อนี้ต้องช่างสังเกตหน่อยนะฮะไม่ใช่ว่าออกมาวิ่งเช้ามืดแล้วพอมันดูกลางวันอีกทีเห็นน้ำมันลงอันนั้นปกตินะฮะนั้นมันน้ำขึ้นน้ำลงปกตินะครับ <laughs> อย่าเพิ่งตกใจไปวิธีที่ 3 คือดูที่สันคลื่นฮะสันคลื่นมันจะเป็นแนวยาวไม่มีขาดตอนเลยหลายๆคนสงสัยว่าอ้าวแล้วคลื่นมันปกติมันก็ยาวๆอยู่แล้วไม่ใช่หรอมันก็ใช่ฮะแต่ว่าโดยปกติแล้วคลื่นทะเลจะมีความยาวประมาณนึงแล้วมันจะหายไปอ่ะมันจะลาดลงแล้วมันจะขาดตอนไปแล้วก็จะมีคลื่นอีกลูกนึงซ้อนมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ต้องยาวแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเป็นกำแพงยาวได้ล่ะเนื่องจากคลื่นสึนามิมีพลังงานมากลูกใหญ่มากถึงเรียกได้ว่าคลื่นยักษ์ใช่ไหมก็ยึดเอาขนาดคลื่นที่มีความยาวตลอดชายฝั่งเอาไปก่อนเลยก็ได้ฮะแบบชัดที่สุดเลยก็คือถ้าเห็นคลื่นลูกไหนมันมายาวตลอดชายฝั่งเลยนั่นคืออันตรายละระวังไว้ก่อนและวิธีที่ 4 คือพฤติกรรมสัตว์ครับเช่นเดียวกับการสังเกตการแผ่นดินไหวแต่ก็เช่นกันวิธีนี้ก็น่าเชื่อถือได้น้อยที่สุดนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ภาษาสัตว์แล้วตามแหล่งท่องเที่ยวก็คงไม่มีสัตว์ให้มีสังเกตเท่าไหร่นักแต่ถ้าหากมีวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ทำให้เราสังเกตได้ง่ายและรวดเร็วทันท่วงทีที่สุดวิธีหนึ่งเลยครับ และมาปิดท้ายกันที่วิธีที่ 5 วิธีที่ได้ผลรวดเร็วและแม่นยำที่สุดนั่นก็คือระบบแจ้งเตือนคลื่นสึนามิครับโดยระบบนี้จะมีการแจ้งเตือนจากศูนย์เตือนภัยสึนามิในมหาสมุทรแปซิฟิกหรือ Pacific Tsunami Warning Center ใช้ตัวย่อว่า PTWC หากพบสิ่งผิดปกติที่ตรงกับเงื่อนไขและมีความรุนแรงเพียงพอที่จะเกิดสึนามิได้ทางศูนย์จะแจ้งเตือนไปยังชายฝั่งทุกแห่งทุกประเทศโดยรอบจุดศูนย์กลางการเกิดแผ่นดินไหวไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหนโดยทันทีครับแต่หากอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถรับข่าวสารได้อันนี้ก็ต้องวัดดวงมาจากวิธีข้างต้นแล้วล่ะฮะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะหากได้รับรู้ถึงสัญญาณเตือนแล้วเราจะแบ่งเป็น2กรณีนั่นก็คือ กรณีแรกคืออยู่บนฝั่งถ้าเราอยู่บนฝั่งอย่างแรกเลยก็คือหนีครับอย่าไปอยู่ให้มันเอาฟาดหน้าฟาดตาเราเลเวลเราไม่พอจะไปซัดกับธรรมชาติที่ระดับเลเวล infinity ได้หรอกฮะหนีมันให้ไกลที่สุดให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ขึ้นไปอยู่บนที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างที่2คือช่างหัวมันฮะช่างหัวมันยังไงก็คือสิ่งของอะไรที่เป็นภาระทิ้งไปให้หมดเอาไว้เฉพาะสิ่งของที่จำเป็นในการเอาตัวรอดและติดต่อขอความช่วยเหลือก็พอครับนอกนั้นก็ช่างหัวมันครับปล่อยไปเลยเอาตัวเองให้รอดพอถือว่าเสียค่าซื้อเห็ดป๊อปมา1ชีวิตและอย่างที่3สำคัญมากถ้าใช้คำพูดที่เหมาะสมกับสถานการณ์โควิด -19 นี้ก็คงต้องขอบอกว่าการ์ดอย่าตกครับต้องคอยติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องเพราะบางทีมันอาจจะมี after shock หรืออะไรตามมาที่รุนแรงพอที่จะเกิดขึ้นซ้ำระลอก 2 3 4 5 ตามมาได้ฮะต้องระวังนะครับแล้วหลังจากนั้นล่ะเราก็รอให้เหตุการณ์สงบแล้วก็จะทำอะไรก็แล้วแต่ มากันที่กรณีที่ 2 ถ้าหากเราอยู่บนเรือกลางทะเล อย่างแรกและอย่างเดียวที่เราต้องทำเลยก็คือ ห้ามกลับเข้าฝั่งครับ หากอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งนัก ก็จะไปไหนก็ไปเลยครับจังหวะนี้เรือเล็กออกจากฝั่งแล้ว เรามุ่งหน้าออกทะเลลึกไปเลย ไปเถอะไปไปซะไปซะไปให้ไกลๆเลยฮะ แต่ถ้าหากอยู่ห่างจากชายฝั่งมากพอ เราก็สามารถลอยลำคลำเต่าคลานเข่าชมปะการัง หรือจะแหงนหน้าดูนกทะเลเล่นๆไปก่อนก็ได้ฮะ แต่ถ้ามีพายุร่วมด้วยแล้วก็ซวยไปฮะ พอถ้าจะซวยขนาดนั้นแล้วเราก็จังหวะนั้นคือบอกได้แค่นั้นจริงฮะว่าซวยไป <laughs> ก็เอาตัวให้รอดจนกว่าจะมีประกาศว่าเหตุการณ์ได้สงบลงแล้วนะฮะ ถึงจะเข้าฝั่งได้ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เรามีสาระกันอีกแล้วนะฮะทำเอาผมเขินเลย แบบว่าดูเป็นคนมีสาระ <laughs> แต่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือสตินะครับ ต่อให้เราปฏิบัติตามขั้นตอนข้างต้นทุกประการ แต่มันก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยและปัจจัยอื่นๆที่ไม่สามารถควบคุมได้เกิดขึ้นได้เสมอ หากเราไม่มีสติเราก็อาจจะสร้างความชิบหายวายทะเลให้แก่ตัวเองและเพื่อนผู้ประสบภัยด้วยกันได้ครับ จงระวังเอาไว้ให้ดี รู้ตัวรู้งานและรู้ตัวรอดเป็นยอดดีครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ ถ้าเห็นคลิปนี้โดนใจให้กดแชร์ และถ้าไม่อยากให้สมองจางหายไปกับสึนามิ แล้วยังอยากคงไว้ซึ่งความรกชัดในสมองก็ให้กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลามีภัยพิบัติจากการลงคลิปของผมเอาไว้ด้วยฮะ เจ้ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ